บวบเหลี่ยมผัดไข่ผู้ป่วยโรคไตสามารถทานได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูที่ส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ บวบเหลี่ยมผัดไข่นะคะหนึ่งเลยก็คือบวบเหลี่ยมเนาะนะคะบวบเหลี่ยมนะคะผู้ป่วยโรคไตทุกระยะสามารถที่จะทานได้นะคะ เพราะเขาอยู่ในกลุ่มผักโพแทสเซียมต่ำนั่นเองค่ะ ส่วนสำหรับไข่นะคะ ไข่เนี่ยถือว่าเป็นโปรตีนดีค่ะ ที่ผู้ป่วยโรคไตควรที่จะเลือกทานเลยนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะหนึ่งระยะสองระยะสามเอนะคะ ก็ยังพอทานไข่ได้ทั้งฟองอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ สามบี ระยะสี่ ระยะห้านะคะ อันนี้เนี่ยเราอาจจะเลือกทานเพียงแค่เป็นไข่ขาวนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นบวบเหลี่ยมผัดไข่ขาวนั่นเองนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฟอสฟอรัสในเลือดของเราสูงเกินนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการปรุงรสก็ควรปรุงรสให้น้อยนั่นเองนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยโรคไตทุกระยะเราจะต้องมีการจำกัดในตัวของโซเดียมนั่นเองนะคะ ในหนึ่งวันผู้ป่วยโรคไตควรได้รับโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นบวบเหลี่ยมผัดไข่นะคะ หรือบวบเหลี่ยมผัดไข่ขาว ผู้ป่วยโรคไตสามารถที่จะทานได้นั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดนะคะที่เป็นผู้ป่วยโรคไตระยะ สามบี ระยะสี่ ระยะห้านะคะ ที่ต้องควบคุมปริมาณโปรตีนนะคะ แล้วก็ควบคุมปริมาณโซเดียม แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ กวางแนะนำในตัวของเมนูอาหารฟื้นฟูไตนะคะ เล่มนี้นะคะจะมีเมนูอาหารคาวต่างๆนะคะที่จัดเอาไว้นะคะสำหรับผู้ป่วยโรคไตโดยตรงเลยนั่นเองค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะในการหาเมนูนะคะ มีทั้งส่วนผสมและวิธีทำให้หมดเลยนั่นเองนะคะ ว่าท่านจะใช้อะไรบ้างทำอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถที่ทักข้อความนะคะ หรือว่าที่ลิงก์ไบโอด้านบนได้เลยเช่นเดียวกันค่ะ